โอเคมาดูกันที่คำถามแรกเลยนะครับผมมาเดี๋ยวหยุดก่อนคนอ่านคำถามเป็นใครนะผมบอกชื่อมาใหม่ดิตั้งแต่ซีซั่นที่1คือใครนะ
ซีเกมครับซีเกมโนวันโนก็โนฮีโร่
ซีเกมโน
แล้วก็โนวันของวงการครับแล้วก็หล่อสุดใน
โน
Game Nani จริงๆนะ
อะไรนะอะไรนะหล่ออะไรนะ
หล่อสุดใน Game Nani
ก็คือหล่อสุดเลยแล้วพี่นี่คืออะไรอ่ะ
แล้วก็ลูกกระจับใต้ตีน
โอ้โหเกินไปแล้วทำไมแบบไม่ค่อยเข้ามาดูแลช่องใน Discord เลยอ่ะแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมา
เรื่องนี้ติดเกมครับติดงอมแงม
อ๋อติดเกมอ๋อนี่คือ ความเฮี้ย <laughs> ของหัวหน้าองค์การ
โอ้โหอะไรเกิน
<laughs> โอเคพูดมากกันเพลงอะไรมาเรามากระดวนที่คำถามแรกนะครับผมในกิจกรรม Q&A โอเคครับผมมาคำถามแรก
Q&A ผมขอถามหน่อยครับว่าพี่มีแรงบันดาลใจ มาจากใคร
มีแรงบันดาลใจมาจากใครเหรอครับก็แรงบันดาลใจมาจากช่อง2ช่องนะผมนะมีช่องหนึ่งก็คือช่อง
ครับ
o p i s TV แล้วก็ช่อง 9598 TV นะผมนะ2ช่องนี้เลยถ้าใครไม่รู้จักก็ไปหาไป search ดูได้นะผมนะโอเคก็จะเจอ2ช่องนี้นะผมนะนี่ครับผมนะแรงบันดาลใจครับผม มีประมาณนี้ครับผมคำถามต่อไปเลยครับ
โอเคครับคำถามต่อไป ขอถามครับเมื่อไหร่พี่จะแต่งงานกับแฟนพี่ฮ่าฮ่า
ใครครับผมแฟนพี่คือใครอ่ะพี่ไม่มีแฟนนะผมนะคือ
เอ้ย
อกหักรักค
หล่อไม่ได้ครึ่งผมู
ดรักคุดดีกว่าไหมอย่างนี้เลยนะนะโอเคนะ
ก็ ก็คุณหล่อไม่ได้ครึ่งผมไงจริง
<laughs> ครับผมโอเคไม่เถียงก็ไม่เถียงเรื่องนี้ไม่เถียงผมไม่ได้หล่อเท่ขนาดนั้นหรอกครับนะ ครับผมคำถามต่อไปเลยครับ
ๆถ้าพี่มีเงิน1 ล้าน จะเอาไปทำอะไร
1 ล้านบาทเลยเหรอครับว้าวถ้ามี1 ล้านก็หนึ่งในใจก็อาจจะทำบุญหรือว่าแจกแฟนคลับนะทั้งนี้เรื่องแล้วก็อีกเงินส่วนหนึ่งก็ให้แม่ครับผมนะโอเคก็แล้วก็เอามาพวกอัปเกรดพวกคอมพิวเตอร์อัปเกรดพวกบงบ้านอะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ยผม
ได้ครับกด ไหนไหนไหนอะไรนะทำบุญต่อนั้นเปล่าต่อแล้วเปล่า
ทำบุญทำทาน
โอ้
<laughs> ก็ไม่รู้ครับผมนะก็ไม่รู้อ่ะล้านหนึ่งจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะมันเป็นสิ่งของเรานะช่วยไม่ได้ครับโอเคคำถามต่อไปเลยครับ
Q&A พี่จะทำ Q&A เมื่อไหร่
ก็นี่ครับทำแล้วผมนะ
ครับ
<laughs> เคยถาม
ไม่ไม่หมายถึงรอบหน้ามีรอบหน้าอยู่อะ
อ๋อรอบหน้าก็ประมาณ10,000 sub ครับผมนะ10,000 sub ไม่ได้ก็5,000หรือ10,000ครับประมาณนี้ครับผมนะมัน1,000หรือ10,000ครับผมก็ช่วยๆกันกดติดตามให้ถึงไวๆนะอาจจะมีแจกของด้วยนะไม่ใช่แค่ทำ Q&A นะครับโอนมาครับผมนะคำถามต่อไปเลย
ผมหล่อเท่โนวันใช่ไหมครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยผมรอเทนวันนี่คือใครอะ
ไอ้ที่มันรูปไอ้ผู้หญิงอะ
สีเขียวป้าโปรไฟล์สีเขียวป้า
เออใช่ผู้หญิงใส่
โอ้ยรอเทนวันเดี๋ยวน้องลินไม่ไหวเลยน้องพี่เองน้องไม่อยากจะโม้ นมสดกะละเมล
อืม
<laughs> ไม่อยากจะโม้
มามี่
แล้วสีเขียวกันนั้นนะเอาดีดักไว้หมดแล้วอ่ะต่อให้ได้เนี่ยน้อง
อะไรนี่
โอเคมาครับผมพี่เราที่สุดแล้วนะไม่อยากจะโม้ครับผมนะโอเคครับผมคำถามต่อไปเลย
บอสทำช่องพ่อแม่สนับสนุนไปครับ
อะไรนะ
เหี้ยถามดองอะไรวะยัดแม่กูใส่แม่งเลย
เฮ้ยไม่เอาหยาบไม่เอาหยาบใจเย็น
อ๋อใจเย็น
อะไรนะถามใหม่ดิ
เอ๊ะน้องหลามครับน้องหลามวันนี้น้องหลามอะไอที่เป็นบริการอะบริกูดอะ
อ๋อบริการถามว่าไงนะ
ที่ บอสทำช่องเหรอ พ่อแม่สนับสนุนไหมครับ
อ๋อพ่อแม่มันเขาเรียกว่าไงนะไม่ถือกับสนับสนุนหรอกครับก็ทำช่องเพราะว่าอยากทำขึ้นมาเองมากกว่าครับผมนะพ่อแม่ก็สนับสนุนก็แค่ซื้อคอมหรือว่าซื้อพวกอุปกรณ์อะไรนี้ให้มานั่งเล่นเหมือนเนี้ยพ่อแม่ก็คิดว่านั่งเล่นเกมอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนี้ครับผมเออ
แบบนี้ อ๋อ
แล้วก็
ก็จริงๆก็นั่งเล่นเกมมันใช่ไหม
นั่งเล่นเกมครับผมแล้วก็ทำคลิปคล้ายๆเป็นงานอดิเรกอะทุกคนก็จะมาทำงานอดิเรกอะ
Q&A ถามอะไรดี พี่ครับสอนเปิดคอมหน่อยครับ
อ๋อ yes <laughs> เป็นอะไรกับการเปิดกล้อง
ในเปิดคอมกดปุ่มนี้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 มันจะมีปุ่มอยู่ดีชินี่กูตัด Q&A อยู่เห็นไหมอ่ะ มึงเปิดคอมไม่เป็นไรเว้น
ขอโทษนะครับผมขออภัยในคำหยาบ <laughs> ใครว่าไม่ควรตีใช่ไหมถามเสร็จแล้วคำถามแม่งหน้าหวดใช่มัดเลยอ่ะทุกคน
เปิดต้องติดตัวไป
โอ้ยสอนเปิดคอมนี่ไปหาในยูเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้เปิดเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ทำคลิปวิธีการเปิดคอมให้น้องคนนี้เลยอ่ะจบเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลยมาอ่ะคำถามต่อไปคำถามต่อไปเลย
เปิดคอมคนนี้ เดี๋ยวพี่จะส่งหน้าเขาใหญ่ๆแล้วแบบให้ชาวโลกเขาได้เห็น
<laughs> คำถามต่อไป
พี่ เอ้ยชื่ออายุนิสัยสเปคอะไร
อะไรนะ
Q&A ครับ
เอาใหม่ดิช้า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 ชัดชัด
ชื่ออายุนิสัยสเปคอะไร
ชื่อปอผมนะอายุ16จะ17แล้วแล้วก็อะไรต่อนะนิสัยใช่ไหม
Q&A นิสัย
นิสัยเป็นคนที่ตลกครับผมแต่เป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้อาจจะเก่งเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้อาจจะเก่งก็ได้นะผมนะแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าไงนะจะตลกไปทุกอย่างอ่ะเคลียร์อะไรก็ตลกพยายามจะไม่คิดเกี่ยวกับความเศร้าเท่าไหร่นะพยายามจะให้ความฮากับทุกคนนะนะครับผม
คนอะเออ
ต่อน้องน้องฟิวโอเค
Q&A คือมีเรื่องคาใจมาตั้งนานละ
อ่า
คือ สิ่งที่ตั้งคำถามมาจาก ในวงใน นายเป็นใครอะกวนเฉยๆฮ่าฮ่า วิ
ยังไงนะ ใครเนี่ยคนนี้
พอผมไม่เข้าใจคำถามเขาว่าเขาพูดงงเกิน
<laughs> ก็คือยังไงอ่ะเขาอยากรู้ว่าพี่เป็นใครในวงในก็คือวงในในช่องหรือเปล่าในช่องใช่ไหมก็พี่เป็นคนทำคลิปแล้วก็เป็นคนที่อินเตอร์เรื่องการตัดต่อทำคลิปแล้วก็ทำคลิปแล้วก็ตัดต่อเองแล้วก็ลงช่องเองเลยครับผมนะใน
เออ
Discord ก็เอาไว้คุยกันมากกว่านะประมาณนี้
Q&A เอาพี่เชียร์มาออกคลิปบ่อยๆได้ไหมครับ
เอาพี่เชียร์มาออกคลิปบ่อยๆเหรอได้ครับผมได้เดี๋ยวจัดให้ครับผมนะเพราะพี่เชียร์แกไม่ค่อยอยากออกคลิปเท่าไหร่นะบางทีแบบ ผมก็ขอโทษด้วยนะพี่เชียร์ที่แบบแบบเอาช็อตกากๆแกมาลงใส่ก็ขอโทษด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะแก้ให้นะพี่เชียร์นะก็พี่เชียร์ก็อย่าลืมมาเรียกผมด้วยถ้าพี่เชียร์ดูอยู่นะครับผมนะ
แกโน
โอเคต่อครับ
สบายดีไหมครับเล่นกับแฟนให้ดูหน่อย
บอกว่าไม่มีแฟนแล้ว เชี่ยเอ้ยซักมันสว่างอะ
โสดครับโสด ต้องแท็กเฟซแล้วต้องแท็กเฟซให้จีบแล้ว
แท็กเฟซเลยว่าไม่เอาครับผมนะไม่ตอนนี้แบบอยากจะโซโล่ก่อนนะผมนะ alone ก่อนครับผมนะถ้าอยากมีแฟนก็เดี๋ยวอาการมันอยากมีก็อยากมีแหละตอนนี้โรงเรียนเปิดก็น่าจะตั้งใจเรียนแล้วก็ทำช่องไปก่อนนะผมนะไม่ค่อยมีเวลาให้กับใครมากมายนะผมนะบางที Discord ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะผมนะก็ รอครับผมนะกว่าจะมีผู้หญิงดีๆสักคนผ่านไปผ่านมานะผมนะก็ขออภัยด้วยนะที่ทำแบบ
ไอ้หม้อสาวโรงเรียนเหรอไอ้หม้อสาวโรงเรียนเหรอ
กิริยามารยาทไม่ดีกับผู้หญิงคนเก่าๆนะผมนะก็ขออภัยจริงๆนะครับผมนะโอเคขั้นตอนต่อไปครับ
ไอ้หม้อ ที่ไอ้หม้อสาวที่โรงเรียนอะดิ
<laughs> มอสาวจริงไม่เอาโรงเรียนไม่ค่อยมีสาวเท่าไหร่โรงเรียนกันแบบนี้โอเคคำถามต่อไปฮะ
Q&A ทำไมพี่ชอบกวนคนในดิสครับ
ชื่อว่าใครเนี่ย POOM ปะ
ITFIRA
อ๋อไม่ใช่แล้วโปรไฟล์สีอะไรอ่ะ
มันแค่โปรไฟล์ตัวทีอะตัวทีส้ม
อ๋อตัวทีอ่ะอ๋อตัวทีอ๋อน้องน้องน้องนั่นจำได้อยู่จำได้อยู่คนนี้จำได้ก็กวนก็เฉพาะบางคนไงบางคนที่สำคัญคนไหนที่สำคัญพี่จะกวนเยอะหน่อยนะทุกคนนะคนไหนที่สำคัญสำหรับพี่พี่จะกวนเยอะหน่อยเหมือนน้องภูมิน้องบริการอะไรแบบเนี้ยพี่จะกวนเยอะหน่อยรู้เลยว่ากวนแต่พี่ก็พอรู้ที่นู้นเนี่ยบางทีมันทำลายจิตใจก็ขออภัยกันด้วยนะครับนะโอเคคำถามต่อไปเลย
Q&A พี่ชอบอะไรมากที่สุด
ฮะชอบอะไรมากที่สุด ชอบ
ใช่
ถ้าเป็นพวก
ไล่
อารมณ์เหรอหรือว่าอะไร
ไล่อาหาร
อาหารเอาอาหารเหรอไม่เอาอาหารดีกว่าชอบอะไรมากที่สุดก็ชอบเป็นพวกเพื่อนเพื่อนมีอะไรที่อยู่เยอะๆแล้วก็อยากแบบไม่ใช่คนดังไม่ถือว่าเป็นคนดังหรอกอยากชอบที่แบบเป็นคนที่อาจจะสำคัญก็ได้ไงเป็นคนอยากเป็นคนสำคัญนะทุกคนเข้าใจไหมอยากเป็นคนที่แบบใครๆก็เรียกหาประมาณนี้แบบชอบแบบนี้มากกว่าชอบทำ YouTube ด้วยนะครับผมนะโอเคโอเคคำถามต่อไปเลย
อ๋อ ไอ้นี่เด็ดครับแบบต้องแปะหน้าคลิปให้ผมเลย
อะไรนะ
ต้องแปะหน้าคลิปครับต้องแปะลิงก์ให้เขาด้วยอ่ะ
อะไรอะอะไรคือแปะลิงก์
พี่กินปีกไก่ทอดบวกชีสอร่อยไหมครับต้องแปะคลิปนี้ครับใครอยากดูครับไปกดตัวไอเลย
<laughs> คุณด้วย ได้ผมนะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเก่าๆของพี่นะที่ถ่ายกับคุณซีเกมคนนี้เลยเนี่ยน้องผมเองนะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะผมนะอย่าลืมไปดูด้วยไปดูคลิปเก่าๆแล้วไปคอมเมนต์ว่ามาจากคลิป
ระวังครับระวังระวัง
Q&A นะในเงี้ยนะคลิปปีกไก่ทอดบวกชีสนะใครอยากให้ทำแบบแนวนี้อีกก็คอมเมนต์มาอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเราจะจัดหาให้บางเมนูอาจจะทำไม่ได้ขออภัยกันด้วยนะครับนะโอเคคำถามต่อไปเลยครับผม
ทำไมพี่ไม่เล่นกับผมแล้วก็หน้าเศร้าแล้วก็บล็อกฟุต
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรอ่ะคนไม่เรียกผมนี้ขอชื่อ
UNVTV
อ๋อ คนนี้อ่ะมันบางทีอ่ะพี่อาจจะเล่นได้แหละแต่บางทีอาจจะเล่นไม่ได้เซิร์ฟวีพี่ให้เข้ามาเพื่อฟาร์มเพื่อแบบอาจจะ PVP นัดกัน PVP ก็ได้เพราะเซิร์ฟ VP พี่อาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนลิงก์เท่าไหร่นะถ้าใครดูจาก live stream เนี่ยครับผมนะแล้วก็ถ้าแบบไม่ค่อยได้เล่นถ้าพี่ได้เล่นอ่ะมันก็จะแบบเขาเรียกว่าไงนะ แทนว่าจะเราเอาเวลานั้นอ่ะพี่รู้แหละเวลานั้นอ่ะคนเล่นกับน้องพี่รู้แต่พี่อ่ะถ้าเล่นกับน้องพี่ก็ต้องเล่นทุกคนไงเพราะทุกคนเขารู้ว่าเอ้ยถ้าเล่นกับน้องแล้วอ่ะพี่ก็ต้องไปเล่นกับคนนู้นคนนี้คนนั้นจนพี่ไม่มีเวลาทำคลิปไม่มีเวลาเล่นไม่มีเวลาให้ดูตัวเองอะไรเงี้ยเข้าใจไหมครับผมนะต้องเข้าใจด้วยบางทีพี่อาจจะเล่นบางทีพี่ถ้าพี่เล่นกับน้องๆพี่จะเล่นกันทุกคนเลยพี่จะนัดไปเซิร์ฟสักเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็ให้ทุกคนเข้าไป enjoy กันในเซิร์ฟนั้นนะผมนะแล้วพี่ก็จะเข้าไปด้วยนะครับผมนะโอเคคำถามต่อไปเลยครับ
โอ้วันนี้แบบกวน ส้น มาก
ชื่ออะไรวะคนคุณกวนเนี่ย
เป็นเกย์ พี่เป็นเกย์เปล่าครับ
ชื่ออะไรวะ คำถามนี้ตั้งแต่ Q&A เก่าไปนะ
M F O P
ฮะ
ไอที่เป็นรูปผู้ชายใส่แมสแล้วมีแมวเกาะด้านหลังอะ
ไม่ได้เป็นนะผมนะเกมไม่ได้เป็นไอเนี้ยที่อยู่ใน Discord อะไรเงี้ยไอที่ทำอ่ะก็เพราะว่าแบบแกล้งๆน้องๆเล่นหรือว่าพี่ๆน้องๆเล่นนะผมนะแบบพี่ขอจับดูหน่อยแบบเนี้ยมันคล้ายๆกับการแกล้งเล่นมากกว่านะมันอย่าไปคิดมากนะแค่สร้างความเฮฮา ในกลุ่มดีกว่าเงียบๆทุกคนเข้าใจไหมดีกว่าเราไปนั่งปิดไมค์เงียบๆดีกว่าแต่ว่าเราจะมีขำๆอมขำหน่อยก็ยังดีกว่าที่แบบนั่งคุยเงียบๆนะผมเป็นคนที่แบบชอบสร้างความสุขอยู่แล้วนะโอเคคำถามต่อไปเลย เอาง่ายคือไม่ได้เป็น
Q&A พี่เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
โหนี่ถามว่าไม่ถามไม่ต้องถามเดือนนะโอเคน้องไม่ต้องถามเดือนนะโอเคพี่แถมเดือนให้นะเพื่อความ <laughs> พี่เกิดวันที่5เดือนตุลาคมนะโอเคนะครับผมนะคำถามต่อไปเลย
Q&A พี่คิดว่าช่องจะดังไหมแล้วเคยท้อไหม
โห ช่องอ่ะพี่ว่าอนาคตมันไม่แน่ไม่นอนทุกคนมันแล้วแต่ความประพฤติตัวของเราเองนะผมนะว่าไม่แน่แบบว่าเราจะดังหรือไม่ดัง
อาจจะช่องจะเล่นครับ
ใช่แต่ไอ้พวกท้ออะพี่บ่อยมากการท้อเป็นบ่อยเพราะว่าพี่เป็นคนที่ต้องการกำลังใจกำลังใจต้องมากับคนดูมากับคนรักมากับคนแบบใกล้ชิดอะไรเงี้ยแต่ทุกคนตอนนี้พี่ขาดอยู่ก็คือคนรักนะผมนะก็นั่นแหละตอนนี้เนี่ยกำลังใจดูจากคนดูพี่ก็ได้มา 50% แล้วก็คือขอบคุณสำหรับคนดูคนที่กดติดตามกดไลค์ก็คือเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมนะ โอเคครับผมนะก็มีท้อก็มีบ้างแหละแต่ช่องอ่ะอนาคตไม่รู้ดังหรือเปล่าก็ช่วยกันติดตามต่อไปนะโอเคมาคลิปไหนก็คอมเมนต์ไว้เผื่อพี่อาจจะกลับมาดูคลิปเก่าๆแล้วอาจจะมีน้องอยู่ก็ได้นะครับผมนะเราโตๆกันเผื่อย้อนกลับมาดูในวันวานนะผมนะโอเคแชร์ คำถามต่อไปครับ
Q&A พี่มีแฟนยังครับ
เนี่ยน่าจะเอาคำถามพวกนี้ไปอันแรกๆนะมันได้ไปอธิบายซ้ำๆ <laughs> ก็ไม่มีนะผมแต่ก็เคยมีแต่ก็ไม่มีแล้วนะผมนะโอเคคำถามต่อไปเลย
ว่าครับผมอยาก พี่เป็นไอดอลผมเลยครับ อยากถามว่าน้องน้องกินกล้วยหรือยัง
ชื่ออะไรวะ <laughs> เหี้ยไอเนี้ยแค่449หรือเปล่าวะ CAT 99449โอ้โห
เออ ใช่
น้องกินกล้วยยังเนี่ยไอ้นี่คลิปตั้งแต่แจกบัตรทูเลเวล1เลยว่างคลิปแจกบัตรทูสมัยก่อนนะไม่ขออธิบายดีกว่านะทุกคนนะใครอยากได้อธิบายรอ 10,000 sub เดี๋ยวอธิบายนะทุกคนจำพี่เอาไว้นะฝากทำแคปซูลไปอีกรอบหนึ่งอะฝากทำแคปซูลไปถึง 10,000 sub เดี๋ยวไอ้คำว่าน้องกินกล้วยยังนี่ เดี๋ยวไปอธิบายตอน 10,000 subscribe นะเดี๋ยว 10,000 subscribe เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะโอเค คำตอบต่อไป
พี่อยู่อำเภออะไร
พี่อยู่อำเภอโอ้โหถามซะอย่างนี้มันจะมายิงหัวพี่ไหมเนี่ย อำเภอเหรอพี่อยู่อำเภอร่อนพิบูลอะพี่บอกแค่นี้พี่อยู่อำเภอร่อนพิบูลนะผมนะอำเภอร่อนพิบูล ตำบลหินตกนะจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยอะแถมไปอีกโอเคคำถามต่อไปเลย
โอ้ไม่ต้องเลยดูทรงโดนยิงตาย
<laughs> ดูทรงเด็กใต้นอนนอนยิงโอเคต่อครับต่อ
ดูทรงตื่น เออพี่อยู่ประเทศอะไรครับ เอาโมโม่หน่อยเอาโมโม่หน่อย
อยู่
แล้วค่อยจริงจังเอาโมโม่ก่อนรอบแรกโมโม่ก่อน
ฮะ อยู่ประเทศซิงโลลิกาเซ่นะเป็นประเทศที่แบบรัฐทุรัฐแบบทุรัฐกันไม่ดานเท่าไหร่นะ <laughs> แบบเป็นประเทศที่รุ่งโรจน์ในความจนนะ <laughs> บอก บ้านะผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อยู่ประเทศไทยนี่แล้วพี่จะไปอยู่ประเทศไหนแล้วแต่อนาคตเนี่ยพี่อาจจะไปอยู่ญี่ปุ่นพี่อาจจะไปอยู่ต่างประเทศได้เพราะพี่แบบเขาเรียกว่าไงนะพี่เป็นคนชอบเที่ยวแล้วก็แบบอาจจะไปทำคลิปแบบพวกเดินวงเดิน
พี่ว่าของประเทศ
vlog อะไรเงี้ยที่แบบประเทศอื่นหรือว่าไปแบบเที่ยวเที่ยวรอบโลกอะไรเงี้ยอาจจะนะแค่อาจจะไว้ก่อนแต่แบบแค่พูดไว้ก่อนเฉยๆพูดส่งเดชไว้ก่อนนะผมนะอาจจะเป็นจริงก็ได้ในอนาคตนะผมนะก็ช่วยกันกดติดตามไว้นะครับผมนะโอเคคำถามต่อไป
โอ้ พี่เอพี่อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้
แล้วแฟนพี่อายุเท่าไหร่ครับ
ใครว่าไอคนที่ถามนี่ใครวะสักมาสมา บอกว่าแม่น่ะไอแฟนไอเก่าอ่ะพี่ไม่รู้ส่วนพี่อายุ16จะ17โอเคคำถามต่อไป ถามอยู่ได้
ผมหล่อเท่ อืมไม่ใช่อะไรเนี่ยเหรอคลิปจบยัง
จบแล้วครับผมโอเคก็ขอจบคลิปไปตั้งนี้แล้วโอเคโอเคจบคลิปไป
เออใจเย็นใจเย็นสงสารคนด้านหลังหน่อยครับ
<laughs> โอเคโอเคคำถามต่อไป
ทำไม พี่ชอบด่าผม
โอเคทำไมพี่ชอบด่าผม ใครว่าถ้าพี่ชอบด่าพี่จะด่าเฉพาะบางคนมากกว่าไม่ใช่ด่าหรอกพี่จะพูดหยอกๆมากกว่าเช่นน้องแบบเงียบๆดิปากเฮ้ยไม่รู้เลยเงียบๆดิไม่ชอบเออแบบเนี้ยพี่จะพูดคล้ายๆแบบเนี้ยแต่ในใจพี่ไม่ใช่โกรธเขาหรอกแบบพี่แกล้งๆพูดไงแบบถ้าไม่เห็นบางทีพี่พูดแล้วพี่จะขำตอนทีหลังอ่ะแต่ส่วนมากจะขำไม่ค่อยได้ยินหรอกนะโอเคนะโอเคคำตอบต่อไปครับ
มาแล้วครับน้องภูมิมาแล้ว
น้องผมมาแล้วน้องผม เนี่ยทำไม่ได้
ขอหน้า
น้องผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินเกิน
<laughs> อะไรอะไร
ขอเห็นหน้าหน่อย
ปล่อยหน้าหน่อยเหรอครับมาที่บ้านมาที่บ้านพี่มาเนี่ยพี่บอกตำแหน่งพี่บ้านนะมาเห็นแบบ มาเห็นแบบสดๆร้อนๆให้เดินวน360 องศาเลยมา น้องภูมิมาโอเคครับผมคำถามต่อไปน้องภูมิไป
เป็นเกย์ไหม
ไม่บอกแม่งเอ้ยตอบไปแล้วอย่าตอบซ้ำไม่เปลี่ยน
เออ
ยังชอบผู้หญิงโว้ย GTA ถามเยอะ GTA แหละเป็นเกย์ทุกคนนะผมใส่การ์ด
พี่
อูโน่ย้อนกลับไปเลย <laughs> เป็นเกย์ไหมพี่ โอเคคำถามต่อไปครับ
พี่ครับมีน้องไหม
ไม่มีครับผมนะน้อง
โอ้ยเกินเกิน
มีแต่น้องชายแต่ไม่มีน้องปกติไงมีแต่น้องชายครับนะมีแต่น้องชายน้องสาวน้องสาวอยู่จังหวัดนเอออยู่จังหวัดสุราษฎร์นะส่วนผมเนี่ยอยู่นครส่วนน้องชายคนหนึ่งอยู่ภูเก็ตนะตอนนี้มันก็ติดโควิดบ้าไม่ใช่ <laughs> มันก็แบบหนีโควิดมาอยู่กับผมนะมันก็อยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่งครับผมนะ
หาได้แล้วภูเก็ต ใคร อยู่ภูเก็ตเปิดกระสุน <laughs>
มันก็อ่านคอมเมนต์อยู่นี่แหละไอ้ ขอโทษในคำหยาบ
ใครอยู่แถวบ้านมาเปิดผมได้นะครับ
เงียบๆดีโอเคคำถามต่อไป คำถามอีกหมดแล้วเหรอโอ้
หมดแล้ว
แล้วไม่บอกคำถามสุดท้ายว่าเชี่ยลืมกดอัด
อ้าว
<laughs> บ้าไม่ใช่อัดแล้ว โอเคนะก็ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับซีเกมพี่มนด้วยนะที่มาช่วยอ่านซีเกมพี่มนคือชื่อเฟซเขานะไปสืบได้นะ <laughs> แจกเฟซวาร์ปแจกวาร์ปอายุ14
ผมโนวัน
ปีอยู่ภูเก็ตนะนักใครอยู่ภูเก็ตแต่ผ่านนี้ก็อย่าลืมไปด้วยนะสะพานอะไรนะซื้อสะพานอะไรนะสะพานสารอะไรนะสะพานสารสินนะนะโอเคแถวอะไรนะแถวแฟลตครับผมแฟลต
ขี่มอไซค์ ผมชื่อพันนี้ ผมบอกเลย
<laughs> แม่ก็ชื่อ
จดได้
<laughs> โอเคนะก็คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายสักเล็กน้อยก็ขออภัยจริงๆนะสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ขออภัยจริงๆ
ด้านหน้าเป็นตาละ
ก็สำหรับใครที่ติดตามมาถึง 2,000 ซับก็ขอให้ติดตามไปยาวๆแล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่ติดตามใหม่ด้วยนะคลิปเกมช่องของเราเนี่ยจะทำแนวแบบเกมแนวคอนเทนต์หรือว่า เกมแนวเขาเรียกว่านะเกมแบบทั่วๆไปแล้วก็อาจจะมีการถ่าย vlog ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นถ่ายวิธีการทำนู่นนี่นั่นนั่นไปด้วยนะก็นะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็ขออภัยจริงๆนะผมนะเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีเกมใหม่ๆเข้ามาเหมือนที่ผมบอกแหละ Free Fire บ้าง PUBG Valorant GTA นู่นนี่นั่น Roblox ก็อาจจะน้อยๆลงบ้างหรือว่าเยอะๆขึ้นก็แล้วแต่การอัปเดตหรือว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามานะโอเคก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดติดตามมาถึงทุกวันนี้นะโอเคขอบคุณจนเยอะแล้วเบื่อแล้ว
ก็
โอเคจบคลิปครับผมนะโอเคอย่าลืมกันนะด้วยคลิปต่อไปจะเป็นเกมทำอะไรใครอย่าลืมกดไลค์กันด้วยครับใช่ไหมซีเกมไปหมด
ครับโนวันครับบอกเลยแท็กซี่เกมโนวันโว